มานี่แล้วครับ แต้มสองครับ แสงมานี้ครับแสงมานี้แต้มสองครับ เป็นดึงจอมพเนียดเลย ย่างมาค่อยกระโดดลงใส่หามเอ้ยว่ามันถือ ปากคือครับ ไหลรอบหนึ่งบ่หลัน รอบสองเรียบร้อยนี่ แล้วครับ เล็ดบ้อมึงบัด เขาทางนั้นหลัง โอ้ตัวเมีย ห่าวแท้ เอาลงมาให้เบิ่งครับ แสงมันนี้จัดเดียวครับแต้มสอง คุณมีไปเรียนอยู่คุณ ครับนี่ตัวผู้ไอ้ตัวผู้ดอก มานะครับ แต้มสองครับ แสงมันนี้ครับ แสงนี้ครับ จัดแล้วจัดแล้วจัดแล้ว ตัวผู้ครับเสียงกลางเงี้ยพอละ กลางไปเงี้ยอยู่ครับตัวนี้ เข่าสองเทีย เทียแรกเหยียบบอลัน เข้ามารอบสองเรียบร้อยครับ เห็นทั้งจอมพเนียด เจอพเนียดไหมครับหมานครับ สองแต้มนะครับ ฝากติดตามนะครับ แม็กนกเขาใหญ่ แสงมันนี้จัดให้ครับสองแต้มครับมันนี่สงสัยติพอแล้วครับ เข้างานกาบาย ฝากติดตามครับแม็กนกเขาใหญ่ สวัสดีครับ